สำหรับใครหลายคนรอยสักหรือรอยแผลเป็นอาจเป็นสิ่งที่อยากลบ แต่สำหรับผมมันคือการรักษาที่จะสร้างชีวิตใหม่ Dr.TATTOF เราไม่เป็นเพียงคลินิกที่ใช้เลเซอร์ในการรักษา แต่เราเป็น Laser Specialist เรามีความเชี่ยวชาญในการรักษาด้วยนวัตกรรมเลเซอร์อย่างแท้จริง เราเลือกใช้โปรแกรม PicoWay Laser ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Picosecond ที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสามารถลบรอยสักได้ทุกแบบทุกขนาดทุกสี โดยไม่ทิ้งรอยแผลเป็น และเราต่อยอดความเชี่ยวชาญ ลบรอยแผลเป็น ลบรอยดำคล้ำ ลบรอยแดงสิว และกำจัดขนถาวร ทุกเคสเราวางแผนแบบ Personailized Treatment เพราะเราเข้าใจว่าปัญหาของทุกคนไม่เหมือนกัน ดังสโลแกน Dr.TATTOF คือ Medical Laser Solution คำมั่นสัญญาว่าเราจะรักษาให้ดีที่สุด ความมั่นใจของคุณเริ่มต้นที่นี่ Dr.TATTOF ลบทุกรอยที่อยากลืม